มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วครับผม สวัสดีดัดสวัสดีครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม ขอครับ ทีมงานสไตล์บ่าวสตึกครับคือเก่าครับพี่น้องครับ นี่ครับผม เมนูนี้ครับผมจะย่างกบย่างแล้วก็สิอ่อมครับผม เดี๋ยวสิอ่อมหอมๆ สดร้อนๆครับผม รอติดตามครับ นี่ครับผม อะไรครับผมแกงอ่อมต้องพริกแห้งพี่น้อง ต้องพริกแห้งครับผมแต่ว่าพริกลูกโดดถ้าเอาบ่เผ็ดบ่พอครับผมนี่ครับ นี่พริกลูกโดดครับ ซื้อมาเรียบร้อยครับผม ไว้ใส่เป็นลูกโดดครับผมถ้ามักเผ็ด
ครัวหน้าห้อง
ครัวข้างกำแพงเนี่ยพี่น้อง
มีไหม น่าจะมีนะ
มีแล้ว หายาก
มีหรอก รถกับเขาเลยเหรอวะ มีอีกไม่รู้ วันนี้วันเสาร์
แล้วรถกับเขามาจะมาจำไหนรู้
โอ้โหผมจะมา
นี่แหละบ่าย โอเค ค้างเลย ใส่บวบป่ะนี่ ออมใส่บวบครับผมแบบบ้านๆเลย เห็นคนเฒ่าซอยแบบนี้ <laughs> แบบนี้แหละบวบ แต่เป็นคนไทยเขาจะปาดครึ่ง สไลด์ปาดครึ่งเนี่ยเป็นคนไทย ไปล้างยางออกก่อน ชิ้นใหญ่ๆเลยครับเพราะว่าเดี๋ยว
อุ่นไปอุ่นมามันจะ
เหี่ยวไปเหี่ยวมากก็บ่เหลือหยังเลยครับบวบ
อุ่นหลายรอบก็เริ่ม หายหมด
เหี่ยวหายหมด เอาชิ้นใหญ่ๆกัน เดี๋ยวต้องไปล้างยางออกก่อนครับ นี่ครับผมย่างเรียบร้อย กบย่างเรียบร้อยพี่น้องหอมขนาดเลยครับผม มันดีขนาด กบ2ตัวครับผมนี่สิออมใส่บวบครับผมแบบบ้านๆเลยครับพี่น้องกับใส่นี่ครับผักชีลาว
ไอ้กันนี่ไม่ต้องใส่ตัว
กับ ชีลาวกับผักอีตูบ่ใส่ต้นหอมครับผม แบบบ้านๆตอนแรกว่าจะใส่ผักกระแยงครับผมหาผักกระแยงบ่ได้ครับผมขาดตลาดครับ กระแยงบ่มีครับช่วงนี้ไผมีก็เอามาขายเด้อครับส่งกรุงเทพเลย ทุกตลาดเลยครับบ่มีเลยครับช่วงนี้ เดี๋ยวจะฉีกกบแล้วก็จะ ออมครับผม รอติดตามครับ นี่ครับผมให้เบาลินคนฉีกครับผม
สวัสดีครับผม
ฉีกกบ <laughs> ฉีกกบพี่น้องย่างแล้วก็ฉีกเอาครับผม
เอาชิ้นแบบสวยงามเลยครับ
ชิ้นบ่ต้องชิ้นน้อยหรอกชิ้นใหญ่เลยโอเคเรียบร้อยครับผมนี่ครับ
โอเคครับ นี่ครับผลงาน
โอ้นี่ครับฉีกกบมันขนาดครับผมย่างแล้วมาฉีกแล้วสิแกงอ่อมครับมันจะได้หอมพี่น้อง สไตล์บ้านๆสไตล์บ่าวสตึกครับผม รอหม้อเดือดครับ
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวแล้ว
โอ้เดือดแล้วใส่เลย
โอ้มันจะ
ย่างไว้สุกประมาณ 60% เนี่ยพี่น้อง แล้วก็มาฉีกครับผม เลยว่าต้องต้มโดนครับ
ขา
เอาอะไร
ขา
นี่แหละ ชุดทำงานนี่แหละ
อันไหนก็ได้
นี่ครับผม
ใส่อะไรบ้าง
ผักคุณตูครับผมผักอีตูกับผักชีลาวครับผมแล้วก็บวบครับผมจะใส่ <laughs> ผักคุณตู ผักอีตู อีตูลาวครับแล้วก็ผักชีลาว ใส่แค่นี้ครับผมกบย่างใส่หม้อเรียบร้อยแล้วครับผม กบย่างฉีกใส่หม้อเรียบร้อยแล้ว
นี่ต้องการความเผ็ด
บวบปันเพชรครับลูกโดด พริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงนี่บ้านเฮาอื่นบ้านผมอื่นพริกน้อยครับผม เผ็ดหอมกินกับไปปลาจอมนี่สุดยอดครับผม กินปลาจอมกุ้งเนาะพี่น้องบ้านเฮา เนี่ยครับหักจิ้มหักกินกับปลาจอมสุดยอดพริกนี่ครับผม รอติดตามครับผมแกงอ่อมกบย่างแซ่บๆพี่น้อง รอติดตามครับ นี่ครับผมพี่น้อง ผัก ใส่แล้วครับผมไป สวัสดีครับผมขอสไตล์บาสติพี่น้อง แซ่บๆมากเลยครับผม นี่หอนๆเลยครับผม อ่อมกบย่าง ย่างกบแล้วก็แกงอ่อมครับผมแบบบานๆใส่บวบ ไปก่อนครับผมเดี๋ยวผักชีก็อันนี้ใส่ทีหลัง เราจะปรุง ใส่ น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาแดก ปลาแดกใส่มืดเลย นะครับใส่หลายเค็ม มืดพอดีเลย เดี๋ยวก่อน เลย น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า ใส่ข้าวเบือเลยครับให้ข้าวเบือ ต้องใส่ข้าวเบือก่อนครับเพราะว่าให้ข้าวเบือมันสุก มันฟูครับผมให้ข้าวเบือฟูแล้วก็หอมครับผม ข้าวเบือจะได้สุกได้ฟูครับ เอาใส่ข้าวเบือทีหลังเดี๋ยว ข้าวเบือพอสุกอีก
แล้วหอมๆป่ะ
ลาวหอม หอม ขาดไม่ได้ครับผมผงนัวหลายแสบหลายพี่น้อง
1 2 3
3ครับผมสไตล์บาสติก3ช้อน
ใส่ชูรสแล้วสามช้อนเลยเหรอ
3ช้อนครับผม สไตล์เป็นสไตล์บาสติก
หัวรอดเลย
ใส่ลงไป1ทัพพีครับผม
โดยประมาณ
เพราะว่าอีหยังพี่น้องเพราะว่าใส่น้ำปลา เพราะว่าใส่บวบครับบวบมันจะคายน้ำออกมามันจะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ความเข้มมันจะบ่ค่อยได้หรอก
ต้มอะไรปลา
แกงอ่อมกบย่างครับผม
อ๋อกบย่าง
ย่างแล้วก็เอามาฉีกอ่อม นี่หอยกบซุปครับผม เดี๋ยวค่อยใส่นี่พี่น้อง ผักชีลาวกับไอ้ ผักอีตูบ้านเฮาครับผม หาผักกระแยงบ่มีพี่น้องปกติใส่ผักกระแยงนี่สุดยอด โอเคครับผม รอติดตามพี่น้อง นี่ครับผมลูกโดดพี่น้อง หอมเหรอโอ้
เพราะเรามันจะเปื่อยหลาย
ใส่ลูกโดดเรียบร้อยครับสุกแล้ว ใส่ผักนี่เลยครับบวบ
บวบมันจิเละ
เละหลายบ่ เละหลายยี่พอดีครับผม บวบเริ่มสุกแล้วใส่เลยครับ โอ้ยบ่ครับใส่ขนาดใส่น้ำน้อยๆได้พี่น้องแต่น้ำบวบมันออกกลายเป็นหลายสี เห็นบ่ครับ
นี่เป็นไง
พอใส่น้ำปลาไปแล้วเนี่ยใส่น้ำปลาบ่ต้องย่านเค็มพี่น้องเพราะว่าบวบมันสิคายน้ำ บวบมันสิคายน้ำออกมาเห็นบ่ครับ
ตักกระโต้ยโชว์ดิ
กลายเป็นน้ำหลายสิครับ
โน่นเลย
กบนี่เบิ่งพี่น้อง
อันนี้มีคนจอง
นี่ครับ ขา มองขาอย่างนั้น สุดยอดเลย นี่ครับผม อู้แซ่บดีแซ่บ โอ้ยสุดยอด แซ่บแซ่บแซ่บ ใส่น้ำปลาไปหลายยังจืดอยู่ครับเดี๋ยวจืดจืดหน่อยนึงจะแซ่บแล้วแต่ว่าจืดน้อยเดียวครับ เดี๋ยวใส่น้ำปลาเพิ่มอีกแค่น้อยพี่น้องให้ผักนี่ สุกอีกแค่น้อยครับผม โอเคครับ แซ่บขนาด
พอแล้วกันตอนมันเย็นก่อนปรุงที่กันก็ได้
ไปแต่ทีเดียวครับพี่น้องครับ ลองเสียบ อู้หอม
ปรุงในถ้วยต่างหากก็ได้ แต่บางคนไม่กินเค็ม
นี่ครับแกงแบบ แกงอ่อมแบบบ้านๆครับผม ยอดนี่ผมว่า ขาดแต่ผักกระแยงพี่น้อง ผักกระแยงขาดตลาดหาบ่ได้ เนี่ยหอนๆแล้วโอเค สดหอนๆ อยู่ไปเรื่อยๆครับผม เอาไปชิมยัง มาชิมดู
เอาเลยเลยเดี๋ยวตักทีเดียวเลยดีกว่า
เดี๋ยวว่าใส่ น้ำปลาร้าดีกว่า หอมน้ำปลาร้า
นั่นแหละ พอดี
เบิดพอดีเลยครับผม จากเหลือไว้ให้ยังเนี่ยพอดีเลย
พอดีแหละที่นี่ไม่ต้องปรุงน้ำปลาเพิ่ม
ไม่ต้องใส่น้ำปลาครับผมใส่น้ำปลาแดกน้ำปลาร้าไปพอดีเลยผมว่า กบมันขนาดครับผม เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเข้าหน้าเกี่ยวเขาน้องพี่น้องกบเริ่มเขาไง มันเลยครับวันนี้ นี่ครับผมโอ้โหสุดยอดพี่น้อง เดี๋ยวชิมไปเรื่อยครับผมเอาแบบฮ้อนๆ นี่ แกงอ่อมกบย่างครับผม ตามสไตล์บ่าวสตึกพี่น้องสไตล์บ้านๆอีหลีครับผม แต่ว่ามื้อนี้บอกเลยว่าขาดผักขะแยงถ้ามีผักขะแยงใส่มันจะหอมกว่านี้ครับผมแซ่บ แต่ผักขะแยงนี่ขาดตลาดครับหาบ่มี คิดฮอดบ้านอยู่ครับผม เอาตามมีตามเกิดพี่น้องเอาตามสไตล์แบบอีสานคือเก่าครับผม อย่างไรก็ อีกแพงเอาแบบอีสานคือเก่าครับได้แบบอีสานคือเก่า
ต้นน้อย
นี่ครับผมเอ้ยเอาเล่นเล่นคัดโต้ <laughs> เล่นคัดโต้
รู้จักวันอร่อย
หูจักวันหูจักวันแซ่บครับผมนี่โอ้โห
ลองชิมของอร่อยก่อน
ชิมดูว่าจืดหรือเค็มยังวะ แต่มันยังร้อนอยู่ ยังร้อนอยู่มันจึง บ่รู้ว่ามันเย็นไปมันเป็นไง
พอดีพอดี
แต่ว่าเย็นไปก็คือเก่าแหล้วเพราะว่ามันมีบวบอยู่
พอดี
เพราะว่ามันมีบวบอยู่พี่น้องถ้าใส่บวบนะพี่น้องจังไดก็บ่เค็ม
หอม
ผมบอกเลย มันจะคายน้ำออกมาครับผม
แล้วมันไม่คาวตรงที่เราย่างก่อนไง
แม่นบ่คาว
น้ำคาวออก ถ้าต้มเลยเนี่ยอาจจะมีกลิ่น
แต่ถ้าต้มเลยต้มกบสดๆเลยมันจะออกคาวมีกลิ่นกบอยู่ครับพี่น้องออกกลิ่นคาวแต่อันนี้ เฮาย่างก่อนครับผม อ๋อ หวานบวบ บวบมันเก็บความร้อน
หวายกินเรา
เก็บความร้อนแล้วเก็บความเค็มไว้พร้อมครับผมมันซอย
เพดาน
ครับผมซอยหลาย
ทำให้เพดานมันมีปัญหา
บ่ต้องย่านเค็มครับผมจะใส่บวบนี่แกงหยังก็สร้างเขาว่าใส่บวบบ่ต้องย่านเค็ม บอกเลย
ทำให้เพดานมีปัญหาได้
โอ้โหสุดยอดเลย หอนปั้นหอน คือฝักครับผมใส่ฝัก หอมบวบครับผม
กิน
หอมบวบชู่
กินรอทีมนาน
ทีมงานก็หายหมดครับอยู่กับเบาลินสองคนพี่น้อง
เดี๋ยวก็มาแล้วกินรอก่อน
รอทีมงานครับผมยังบ่ตื่น ครับผม
ต่างคนผู้ใหญ่ให้
นี่ครับผมพี่น้องครับแซ่บอีหลีครับผม แซ่บมาก
ขอฟรีนี่
แซ่บมากอีหลีครับผม
ขอฟรี
แกงอ่อมแบบบ้านๆพี่น้องแบบบ้านๆเฮาครับผมแกงอ่อมกบย่าง
ขอฟรีเหมือนขอไอ้คนขายเฉาก๊วยเลยวัน
แกงอ่อม
น่าลืมแล้วเนาะขอฟรีนี่น่าลืมแล้ว
ยอดครับผม แซ่บอีหลี
เดี๋ยวลง
กับแกล้มได้พร้อมครับผมกินกับข้าวก็ได้ครับผม โอเคครับพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี้ครับผม
ดูอะ ไอ้หนูเริ่ม ไม่เข้าหูแล้ว
เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ